ครับ
เป็นไงบ้างมันไปถึงไหนแล้วตอนนี้
มันไปถึงไหนแล้วเหรอ ตอนนี้เกินครึ่งทางไปเยอะมากๆแล้วครับ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
มองกัน
ใช่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ก็ตั้งใจฝึกซ้อมเต็มที่ครับ ก็เดี๋ยวกลับไปนี่ก็ต้องไปซ้อมอีกครับใช่
พี่ขอย้อนถามถึงวันแม่ที่ผ่านมา เห็นเราพาแม่ออกงานแล้วมันเป็นมีมเรารู้ไหมครับที่แม่พูดแซวเราอะไรเงี้ยมันกลายเป็นมีมที่คนแบบว่าแชร์กันพูดแล้วก็แซวเราถึงตอนนี้ด้วย
เห็นผมชอบดู TikTok แม่ผมจะขึ้นใน
เออ
feed ผมตลอดเลย ผมยิ่งกดเข้าไปดูแม่ก็จะยิ่งขึ้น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 นะ
แม่เราดังมากเลยนะตอนนี้
อืม จริงเหมือนแบบ
อย่าไปพูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวแม่เขาจะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาลอยไง
อ๋อเดี๋ยวเขาเหลิง
อ๋อ
เดี๋ยวเขา
นี่เหรอ
เดี๋ยวแม่เขาหลงตัวเองเหรอ
บอกว่าเฮ้ยเขาดัง เออเดี๋ยวเขาเหลิงนะเออ
แล้วจริงๆเขาดูแบบโซเชียลอะไรอย่างงี้บ้างไหมเขารู้ไหมว่าแบบคนพูดถึงเขาเยอะ
ใช่เขาก็จะแบบว่าเขาก็จะชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็อยากให้ลูกเป็นดาราตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบอยากเป็นแบบเป็นนักแสดงเป็นอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอแบบเออยิ่งแฟนคลับชอบอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจเลยครับ
เออ แล้ววันนั้นออกงานเจอแฟนคลับเยอะด้วยถูกไหม
ใช่เยอะมากครับคนไม่ให้กำลังใจแม่ผมเยอะมาก
อืม
แม่ออกงานปุ๊บไม่ตายไม่เลยอ่ะ
อืม จริง
ถูก
ไปใครไป train มาให้แบบนี้
ไม่รู้
โค้ช
ขนาดผมออกงานเองผมยังจะตายเลย
เออ
แม่ผม
แล้วตอนนั้นโฟร์แบบว่าสัมภาษณ์กับแม่โฟร์ตกใจเลยที่แม่พูดตรงแล้วก็เป็นแบบเป็นไวรัลสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ถูกแล้วผมไม่ได้พูดเลยครับ
เออ
แม่ผมพูดอย่างเดียว แล้วเขากลับมาบ้านมาบอกอีกบอกว่าเออเนี่ยแม่ยังไม่ได้พูดหมดเลย
ก็คือแม่แบบชอบวงการบันเทิงมาก
ใช่เขาน่าจะชอบพูดนะครับใช่ใช่
เออผลักดันเลยไหมเพราะว่าตอนเนี้ยเขามีเป็นที่รู้จักเยอะแล้ว
ใช่
อ๋อเขาไม่ต้องผลักดันเขาผลักดันตัวเองครับ
ไป <laughs>
เก่งเก่ง
หรือว่าต้องแบบว่าเชิญมาเล่นซีรีส์กับเราสักเรื่อง
อ่าแต่ก็มีนะงานในค่ายบอกว่าติดต่อไปแล้วบอกว่าเอ้ยแม่โฟร์ทเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญได้ไหม
แขกรับเชิญ อ๋อเหรอ
เออ
แล้วคุณแม่รับยัง
คุณต้องดูก่อนว่ารับจะรับหรือเปล่า
เออแต่คุณแม่อยากเล่นไหมครับ
คนนี้เขา อะไรครับ
แต่คุณแม่อยากเล่นไหมในความรู้สึกที่เขาบอก
ไม่เขาดูเป็นงานงานครับใช่เขาก็แบบจะเล่นตัวบ้างอะไรเงี้ยให้
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
ค่าตัวมันดีด
เล่นโตด้วยเหรอ
อันนี้เราขัดขวางแม่เราอยู่หรือเปล่าหรือว่ากันซีนแม่อยู่หรือเปล่าตอนนี้
ไม่เขาจะเล่นตัวเพื่อให้ค่าตัวมันแบบ up ขึ้นไง
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่รับงานนะแบบว่า5 บาท10 บาทเออใช่จริง
คุณจะว่าเออ
จริง
มี step ความดังนะ
ๆใช่มี rate มี rate เขา
ก็ต้องมาลุ้นกันเนาะอาจจะได้เห็นแม่แบบเป็นแขกรับเชิญในตามซีรีส์ต่างๆ
ใช่ใช่ครับ
ต้องรอดูว่าคิวคุณแม่ว่างหรือเปล่า
ใช่ครับว่าง
หรือว่าเอาแม่ขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
เออ
ๆอะไรครับ
หรือว่าเอาแม่ขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
นั่งดีกว่า
มีไหมมีไหม
แม่เอ้ยมีบอกแล้วแม่อยากขึ้นคอนเสิร์ตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เอาจะขายของ
เออ แต่เขาร้องเพลงได้ใช่ไหม
อ๋อ
อะไรครับ
เขาร้องเพลงได้ไหม
เขาร้องเพลงต้องรอดู
เอ้ยเอ้าแสดงว่าขึ้นเหรอ
ไม่เชื่อต้องไปขอให้เขาร้องเพลงให้ดู
เออ
แต่ว่าเขาร้องเพลงเก่งมากนะแม่ผมอ่ะเออจริง
อ่า
แต่กับคอนเสิร์ตเราก็คือเห็นซ้อมว่าเนื้อตัวก็คือช้ำหมดเลย
อะไรครับ
เขาบอกว่าเออเนื้อตัวช้ำหมดเลยซ้อมคอนเสิร์ต
อ๋อไม่เป็นไรครับช้ำแค่กายใจไม่ได้ช้ำเออ
มันเกิดจากอะไรคะมันหนักเกินไปหรือว่ายังไง
ก็ มันก็หนักแหละ แต่ว่าก็พร้อมสู้ครับ อยากให้แฟนๆมีความสุขอะไรเงี้ยไม่ต้องมาโฟกัสว่ามันอะไรครับโอ้ย
เออ อ่ะ โอเคต่อ
นั่นแหละก็ไม่ต้องมาโฟกัสหรอกว่าผมจะเจ็บตัวอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นอะไรมากอะไรเงี้ยก็อยากให้โฟกัสความสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้นดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่า ครับโค้ชขอย้อนหนึ่งเรื่องกับเรื่องที่ของคู่จิ้นเรา
ครับผม
ที่โดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยได้มีการคุยกันหรือเขามีมาปรึกษาอะไรไหมลูก
อ๋อ ถ้าเจอกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยครับเพราะว่าเจมีไนน์ตอนนี้เหมือนเจ็บข้อเท้ามั้งแล้วเขาพักไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่มีแกปที่ให้เจอกันแต่ว่าก็เห็นเขาผ่านๆอะไรเงี้ย
เออ
อย่างเรามีให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
ครับก็ ให้กำลังใจถามว่าเป็นไรแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคโอเคอะไรเงี้ย
แต่โฟร์ทก็ได้เห็นใช่ไหมเพราะว่าเหมือนแบบเราก็อยู่ในที่แบบคุยกันด้วยอ่ะ
อย่างสภาพ
ใช่ครับใช่ก็เห็นใจเจมีไนน์
เหมือนหลายคนบอกว่าโฟร์ทแบบพยายามจะแบบเบรกเจมีไนน์แล้ว
พยายาม จะหลีกเลี่ยงแล้ว
ครับก็ที่จริงผมว่าเจตนาเจมีไนน์ไม่ได้แบบอยากจะไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดีหรอกครับเขาแค่ อาจจะ เผลอหลุดพูดไปอะไรเงี้ยใช่แต่เขาก็ขอโทษแล้วอะไรเงี้ย
อย่างสภาพจิตใจของเขาเองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สภาพจิตใจเหรอก็ ผมไม่ <laughs> ได้เช็คใช่ผมก็ช่วงนี้ก็
ไม่ได้เช็ค
ซ้อมคอนเสิร์ตหนักครับใช่ก็โฟกัสคอนเสิร์ตเป็นหลักอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็สงสารเห็นใจครับก็ ถ้าสมมุติผมเห็นผมก็ไปดูเหมือนกันนะผมก็เป็นห่วงเจมีไนน์เหมือนกันนะเพราะว่า บางคอมเมนต์อาจจะติได้อะไรเงี้ยผมเข้าใจแต่ว่าบางคอมเมนต์อาจจะเกินไปอะไรเงี้ยถ้าสมมติเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆไม่ทำอะไรที่มันผิดแบบร้ายแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็
อย่างตอนนี้เจมีไนน์เขาเลิกดูโซเชียลไปเลยไหม
อะไรครับ
เขาเลิกอ่านโซเชียลไปเลยไหมเพราะว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่อนข้าง
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็แบบเราก็ได้รับเราก็เป็นแบบบทเรียน
ใช่มันก็เป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นบทเรียนว่า อะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรเงี้ยก็ ทุกวันนี้เวลาจะพูดอะไรต้องระมัดระวังอะไรเงี้ยกลัวไปทำร้ายความรู้สึกใครอะไรเงี้ยผมก็มีบทเรียนของผมอะไรเงี้ย
เราต้องคิดเยอะขึ้นไหมเวลาเรา
ใช่ก็ต้องคิดเยอะขึ้นครับใช่ครับแต่ว่ามันอยู่ที่เจตนามากกว่าครับถ้าสมมุติเจตนา ดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยผมว่าเจมีไนน์ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อแบบใครเลยอะไรเงี้ยใช่
โอเคนะทุกคน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณจ้า
โอ้ของก็มีอะไร